ณวัฒน์ช่วยอุดหนุนแม่ค้าเชียงราย หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับพิธีกรคนดังอย่างณวัฒน์อิสระไกรศีล เพราะว่านอกจากจะเป็นพิธีกรแล้วเจ้าตัวยังเป็นผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์อีกด้วย ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่ามีข่าวคราวออกมาให้ได้ติดตามกันอยู่ตลอด เพราะว่าเจ้าตัวเองก็เป็นอีกหนึ่งคนดังที่ออกมา call out รวมถึงเรียกร้องแทนพี่น้องประชาชนอยู่ตลอดซึ่งนอกจากจะช่วยเรียกร้องแล้วเจ้าตัวยังชอบช่วยเหลือด้วยล่ะค่ะน้องเรียกได้ว่านอกจากจะช่วยเรียกร้องแล้วยังช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนตามกำลังของตัวเองอีกด้วย และล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ช่วยเหลือแม่ค้าอีกแล้ว หลังจากเดินทางไปที่จังหวัดเชียงรายพอหลังจากที่ได้เจอแม่ค้าบ่นถึงเศรษฐกิจตกต่ำเจ้าตัวก็ช่วยเหมาด้วย ซึ่งเหมากระเป๋าไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท และจะเล่าต่อว่าหลังจากนั้นเป็นยังไงกันบ้าง เราไปฟังกันดีกว่าค่ะไปที่ไหนคนก็บ่นว่าเศรษฐกิจตกต่ำร้านขายของหน้าวัดร่องขุนเชียงรายบ่นว่าเศรษฐกิจแย่มากขายของไม่ได้ ก็เลยช่วยซื้อทั้งร้านยิ้มหน้าบานกันเลยแหละครับสู้ๆนะครับทุกคน แฮชแท็กณวัฒน์เพื่อคนไทยได้รับของมีคุณภาพคุ้มจริงๆ คุ้มมากนะครับ คนไทยต้องช่วยกันอุดหนุนคนไทยด้วยกัน น่ารักมากครับ ถ้ากลับไทยมาเที่ยวด้วยกัน มาเที่ยวด้วยกันดีกว่า ไม่ค่อยไปไกลนะคะ ดีจังเลย ขอให้คุณณวัฒน์รวยเป็นหมื่นเป็นแสนล้านค่ะ ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาเฮงๆปังๆ ขอบคุณจากใจค่ะ สิ่งเล็กๆมันทำให้คนที่อมทุกข์นั้นได้ยิ้มกว้าง คุณน่ารักมากๆเลยที่ช่วยเหลือคนที่ย่ำแย่ เพราะว่ายิ่งเศรษฐกิจช่วงนี้ก็รู้ๆกันอยู่แล้ว สุดยอดเลยค่ะคุณณวัฒน์ได้ต่อบุญชีวิตแม่ค้ากระเป๋าในร้านสวยทุกใบเลยแหละค่ะ งานนี้แฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น เพราะว่าเจ้าตัวเองก็ช่วยเหลือคนอื่นมาเยอะ อีกทั้งยังช่วยทั้งออกสื่อแล้วก็ไม่ออกสื่อด้วย ครั้งนี้ก็ต้องขอชื่นชมในความดีงามของเจ้าตัวด้วยละค่ะ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเองต่างก็ได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้า ถ้าใครมีใจดีช่วยเหลือแบบนี้คงจะมีกำลังใจและมีพลังที่จะขายของต่ออย่างแน่นอน สุดท้ายแล้วยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะ หวังว่าสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า จะดีขึ้น และทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติ เชื่อว่าอีกไม่นานเศรษฐกิจคงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ยังไงก็อย่าเพิ่งท้อกันก่อนนะคะ